นำมาล้างน้ำสักสองสามน้ำนะคะ เอาพวกฝุ่นออกให้ก่อน เพราะของตากแห้งมาค่ะ จะมีฝุ่นเกาะ เอามาต้มเลยไม่ได้ต้องล้างน้ำก่อน
เตรียมคอหมูก่อนค่ะใช้คอหมูสองชิ้นด้วยน้ำมันหอย
ให้แน่ใจก่อนว่าเราล้างฝุ่นออกให้หมดนะคะ
ซอสปรุงรสฝาเขียวซีอิ๊วขาวและน้ำตาลปี๊บอย่างละหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ
พวกใบบงใบบัวนี่เราก็คลี่เอาออกนะคะแผลออกเพราะมันพับมาค่ะ
แล้วก็เคล้าด้วยกระเทียมพริกไทยรากผักชี อย่างละครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ไว้หนึ่งคืน แล้วก็นำมาย่างไฟ เป็นคอหมูย่างอบควันไฟค่ะ เราใช้ใบเตยกับกากมะพร้าวค่ะ โรยลงบนถ่านเพื่อให้มันเกิดเป็นควัน รอให้เปลวไฟมอดก่อนนะคะ แล้วค่อยเอาหมูขึ้นวาง เรารมควันด้วยพร้อมกับย่างนะคะ ให้หมูพอสุกแค่ประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องให้สุก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าถ้าสุก ร้อยเปอร์เซ็นต์ หมูจะแข็ง เราจะให้มันสุกต่อตอนที่เราเอาไปทำแกงค่ะ ควันนี้เป็นควันที่เราใช้ใบเตยกับกากมะพร้าวนะคะ ใส่ลงไปเพื่อก่อควัน ไม่ใช่ควันที่เกิดจากน้ำหมูหยดลงไปในถ่านนะคะ เพราะฉะนั้นความหอมมะพร้าวกับใบเตยค่ะ ค่ะ ย่างสุกประมาณเท่านี้พอนะคะ แล้วก็นำมาหั่นค่ะ ขวางเส้นกล้ามเนื้อคอนะคะ จะได้ เอ่อ นุ่มค่ะ ก็จะสุกประมาณเหมือนเราทำ เอ่อ น้ำตกคอหมูย่างนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ไม่ต้องให้สุกมากเดี๋ยว เพราะว่าเดี๋ยวเราไปแกงต่อ ให้ก็สุกในน้ำแกงอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วเราก็มาเตรียมเครื่องแกงกันค่ะ เครื่องแกงก็ประกอบไปด้วยข่าค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะ ตะไคร้สองช้อนโต๊ะ นะคะ แล้วก็กระเทียมกลีบเล็กค่ะ สิบห้ากลีบ หัวหอม ยี่สิบ หัว แล้วก็พริกไทยดำคั่ว แล้วก็ลูกผักชีกับ พริกหอมค่ะ คั่วด้วยกัน แล้วก็ยี่หร่า ลูกยี่หร่า แล้วก็นำไปคั่วนะคะ แล้วก็กะปิครึ่งช้อน พวกพริกไทยดำ เม็ดผักชี แล้วก็พริกหอม แล้วก็ยี่หร่านี่ เราล้างให้สะอาดก่อนนะคะ ค่อยนำไปคั่ว แห้งเม็ดใหญ่ ยี่สิบ เม็ด พริกแห้งเม็ดเล็ก สิบ เม็ดนะคะ แกะเอาเมล็ดออก แล้วก็แช่น้ำเกลือให้นิ่ม เริ่มโขลกเครื่องแกงกันค่ะ ใช้เกลือ เอ่อ ครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ใส่ลงไปโขลกกับผิวมะกรูดค่ะ ให้ละเอียดก่อน
อันเนี้ยจะได้ปริมาณโซเดียมที่ได้น้อยกว่าโซเดียม
แล้วเราก็เอาเครื่องที่เตรียมไว้มาโขลกต่อค่ะแต่ก่อนจะนำมาโขลกเราเอาไปปั่น
คนที่มีสุขภาพ สามารถ
รอบหนึ่งก่อนนะคะ เพื่อจะได้ทุ่นแรงในการโขลกค่ะ
ควบคุมปริมาณ
เม็ดผักชีพริกหอมยี่หร่าเราปั่นรวมกันค่ะ ตะไคร้ปั่นรวมกัน หอมกระเทียมปั่นรวมกัน พริกปั่นแยกค่ะ
เป็นยังไง
เราจะโขลกพริกกับผิวมะกรูดที่ละเอียดแล้วก่อนนะคะ เพราะว่าเป็นแกงเผ็ดเราต้องใช้พริกที่ละเอียดมากค่ะ
ค่าแนะนำเพื่อความน่าดื่มของน้ำประปาและการยอมรับของผู้บริโภคเอาไว้ว่า กำหนดให้มีโซเดียมในน้ำได้ไม่เกิน สองร้อย มิลลิกรัมต่อลิตร และ
เราโขลกพริกละเอียดดีแล้ว เราก็ขั้นต่อไปโขลกข่ากับตะไคร้ค่ะ ไปรวมกับพริก
ใหม่เนี่ยปรากฏพบว่า
ข่าตะไคร้และพริกโขลกเข้าด้วยกันดีแล้วต่อไปเราก็จะเป็นเครื่องเทศค่ะ
คือ ซึ่งอาจจะ
เครื่องเทศที่ให้กลิ่นหอมแบบแกงเผ็ดก็จะมีลูกผักชี
หรือไปอยู่ในสถานที่ที่อากาศถ่ายเทไม่สะดวก
แล้วก็พริกหอมแล้วก็ยี่หร่าค่ะเอาไป เอาลงไปโขลกผสมกับน้ำพริกนะคะ
แล้ว อาการน้อย ถึงขนาดโควิด นอกจากจะนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ เว้นระยะห่างใส่หน้ากากล้างมือ
มะก่อย อำเภอสวนผึ้ง และการพัฒนาบ้านห้วยน้ำขาว อำเภอบ้านคา จังหวัดราชบุรี ที่ปัจจุบัน
โขลกเครื่องหอมละเอียดแล้วเราก็ใส่กระเทียมกับหัวหอมลงไปโขลกผสมต่อเลยค่ะ โขลกทุกอย่างละเอียดเข้าด้วยกันดีแล้ว ขั้นสุดท้ายคือเติมกะปิลงไปครึ่งช้อนค่ะ แล้วก็โขลกต่อให้เข้ากันค่ะ เครื่องแกงพร้อมหมูพร้อมเราไปตัดกล้วยกันค่ะ เราจะเตรียมน้ำสองที่ค่ะ กะละมังใบใหญ่เราจะเป็นน้ำเกลือหนึ่งช้อนโต๊ะกับน้ำมะกรูดหนึ่งลูกค่ะ แล้วก็ชามใบเล็กนี่ก็เป็นน้ำเกลือหนึ่ง น้ำเกลือในชามใบเล็กเอาไว้ล้างมีดกับล้างลูกกล้วยก่อนที่เราจะปอกเปลือกค่ะ แล้วก็นำมาหั่นเป็นชิ้นๆขนาดเท่ากับที่เราหั่นหมูนะคะ มาเริ่มปรุงกันได้ค่ะ เอาหัวกะทิค่ะ ผัดในกระทะให้แตกมัน แล้วก็นำน้ำพริกลงไปผัดในกะทิให้หอมค่ะ ถ้าผัดไปแล้วเกิดแห้งให้เราเติมหางกะทิไปเรื่อยๆค่ะ ค่อยๆหยอดทีละน้อยนะคะ เครื่องแกงหอมแล้วก็สุกแล้วให้เติมหางกะทิลงไปค่ะ รอให้เดือดค่ะ เปิดไฟแรงได้ น้ำแกงเดือดแล้วให้เราใส่ลูกกล้วยลงไปค่ะ เปิดไฟแรงนะคะ ต้มกล้วยให้สุกค่ะ เปลี่ยนจากสีขาวเป็นสีกล้วยต้มค่ะ กล้วยสุกแล้วเราก็ปรุงรสค่ะ จะใส่เกลือครึ่งหนึ่งช้อนชา แล้วก็น้ำปลาสองช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ใส่น้ำตาลปี๊บอีก ครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ คนให้เครื่องปรุงรสเข้ากับน้ำแกงให้ดีค่ะ แล้วก็เติมหมูย่างลงไปค่ะ อันนี้ลดไฟเป็นไฟกลางนะคะ แล้วก็ฉีกใบยี่หร่ากับใบมะกรูดโรยหน้าค่ะ เป็นอันเสร็จแล้วค่ะ เรียบร้อยค่ะ ปิดไฟได้เลยนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ ช่วย Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วก็ช่วยแชร์ให้เป็นกำลังใจ จะได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ